สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phoon Phoon Channel ฝุ่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะไป shopping ของกิน ต้องวงเล็บว่าของกินนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป shopping ที่ Germany นะคะ ซึ่งด่านเปิดแล้วเมื่อวานนะคะ แต่ว่าเมื่อวานคิดว่าคนน่าจะเยอะเนาะเราก็เลยไปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ การข้ามด่านจาก Switzerland ไป Germany นะคะ ด้วยรถยนต์ค่ะวันนี้เราขับรถกันไปนะคะ ไอหน้าตาของด่านทางข้ามฝั่งระหว่างสวิสและเยอรมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะตรวจอะไรไหม อะไรยังไง แล้วก็การ shopping อะไรไงเขาจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้ที่อัดนะคะเป็นวันเสาร์ที่ 15พฤษภานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการ shopping วันนี้จะเป็นยังไงและการข้ามแดนผ่านแดนจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฝั่งคอยซิงเกน Switzerland นะคะ แล้วเราก็เข้าใกล้ด่านคอยซิงเกนคอนสตันแล้วนะคะ เป็นด่านข้ามพรมแดนที่ใหญ่ที่สุดของระหว่างคอยซิงเกนกับคอนสตันนะคะและแล้วนะคะนี่ค่ะเราก็ถึงด่านพรมแดน ด่านตรวจแล้วนะคะ นี่คือด่านคอยซิงเกนคอนสตันตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปฝั่งเยอรมันค่ะ สังเกตได้ว่ารถเยอะเลยนะวันนี้ ทุกคนต้องขับช้าๆนะคะ เขาจะมีกรวยกั้นแบบนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่สำหรับตรวจแต่วันนี้ไม่มีคนตรวจค่ะ เย้ Nobody control only เราเห็นฝั่ง Switzerland เมื่อกี้ control นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขากลับกันนะคะว่าจะยังไง ตอนนี้เราก็อยู่ Germany แล้วนะคะ อยู่ฝั่งเยอรมันแล้วค่ะ Zum Kaufland.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเอาขวดไปคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการคืนขวดที่นี่กันค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะมีเครื่องให้เราใส่อัตโนมัติเลยนะคะ ทั้งขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องนะคะ ใส่ลงไปได้เลย เฉพาะที่ซื้อมาจาก Germany นะคะ ถ้าเราซื้อจากสวิตแล้วเอามาคืนที่ Germany ไม่ได้นะคะ ที่สวิตไม่มีแบบนี้นะ อันนี้เฉพาะที่ Germany นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะคะ แล้วเราจะได้คืนเท่าไหร่ ตรงนี้คือยอดเงินที่เราจะได้คืนนะคะทุกคน เลิศเนาะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะมีใบออกมาแบบนี้นะคะ ได้ 5 ยูโรกว่าๆ เราก็จะเอาใบเสร็จนี้ไปแลกที่แคชเชียร์นะคะทุกคน
หาหลายอย่าง หมดนะคะ Oh my god Oh my god หมด เกลี้ยง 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 เกลี้ยงไปอีก Oh my god Oh my god ดูสิคะทุกคน
คือสังเกตง่ายๆเลยนะคะทุกคนป้ายเหลืองๆนี่นะคะ คือลดราคาทั้งหมดนะคะ ป้ายขาวๆนี่คือราคาปกตินะคะ ดูค่ะ ดูตรงที่ลดราคานะคะทุกคน แทบจะว่างเปล่า
ได้มาแค่นี้ค่ะทุกคนเท่าที่เห็น ของหมดเยอะมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นห้างอื่นต่อนะคะ มันจะเหมือนกันไหม แต่ที่นี่เขาแพลนของหมดเยอะมากค่ะ แล้วก็ วันนี้ฝั่งสวิสข้ามมากันเยอะมาก ป้ายทะเบียนรถนะคะ ส่วนมากนะคะ สวิสจาก Switzerland ตรงนั้นเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Lidl ค่ะ Lidl Lidl ไม่แพ้กันค่ะ หมด พวกเนื้อสัตว์นี่ขายดีมาก อือฮะ แล้วเราก็ได้มา เนื้อบด เกียงตับ ป้ายส้มๆนี่คือลดราคาหมดเลยนะคะทุกคน ดูดิเนยจาก 1 เหลือ 88อันนี้ก็ลด นี่ที่เราได้ที่ลีเดนนะคะ นี่ น้ำมัน1ถัง โอเค เรียบร้อยค่ะ ภารกิจซื้อของวันนี้นะคะ ได้ทุกสิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะกลับฝั่งนะคะ ข้ามกลับไปที่ Switzerland นะคะ เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศตอนกลับกันค่ะ ไป
ก่อนจะกลับก็ขอแวะเติมน้ำมันแป๊บค่ะ น้ำมันที่นี่ถูก
ตอนนี้เรากำลังจะข้ามกลับเข้าฝั่ง Switzerland ค่ะ เขาจะตรวจไหมนะ ตรงสีเหลืองๆตรงนั้นนะคะ คือด่าน ข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็น Switzerland แล้ว ตอนนี้เรายังอยู่เยอรมันนะคะ เฮ้ย เฉียวดูรถข้างหน้าหยุด น่าจะมีการตรวจ
A few moments later.
ตอนนี้อยู่ Switzerland แล้วค่ะ เย้ <laughs> เมื่อกี้นะคะ เราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่า อุ้ย เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะถ่ายได้มั้ง แต่ว่าเราไม่ถ่ายดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาถามนะคะ เมื่อกี้เขาเปิดกระจกถามว่าซื้อของมาไหม อะไรอย่างเงี้ย เราก็โอเค เราซื้อค่ะ แต่เราซื้อใน limit นะคะ ที่เขาไม่ให้เราซื้อเกินเนาะ เนื้อสัตว์เราซื้อได้แค่คนละ1กิโลนะคะ นั่นแหละค่ะ แต่เขาก็ไม่ตรวจไม่อะไรนะ เขาถามเฉยๆ นั่นแหละ ก็แค่ถามค่ะ เปิดกระจกถาม แล้วก็นั่นแหละ ไม่มีอะไร ก็ขอให้มีวันที่ดีนะ ฉันถามแค่ นั้นนะคะคือบรรยากาศการข้าม borderline นะคะ การข้ามพรมแดนระหว่างสวิสและเยอรมันนะคะ ตอนนี้เขาก็เปิดเป็นปกติแล้วให้ข้ามมาซื้อของได้แล้วนะคะทุกคน ใครอยู่สวิสอยากมาซื้อของเยอรมันก็มาได้แล้วนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร จะพาไปดูอะไรยังไงนั้นก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ